สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng toy นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อนะครับเป็นกล่อง สุ่มผมมาสไรเดอร์นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นของ แต่ว่าแหล่งผลิตน่าจะมาจากจีนนะผมตัวนี้เป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นคอลเลคชันแรกนะผมนี่เลย ตัวกล่องเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับแล้วก็กล่องนี้จะมีอยู่ secret นะผม หนึ่งตัวนะครับผมโอเคมาเนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะผมก็จะมี secret หนึ่งตัวคือตัวนี้ แต่ว่าตัวเนี่ยมันก็แบบหนึ่งทับสิบสองนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น secret หรือเปล่าแต่ว่าทุกตัวเนี่ยจะเป็นหนึ่งทับเก้าหมดเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวกล่อง Kamen Rider กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่สั่งมาแพ็กเกจดีนะครับผมนี่ครับกล่อง ก็ขนาดกล่องก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมาแกะกันเลยนะครับ นี่กล่องแกะออกมาแล้วประมาณนี้ก็จะมีเป็น ตัวรอยปะนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ปะเราเปิดหน้ากล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่เราเปิดมา หน้ากล่องนะครับก็ในกล่องเนี่ยจะมีอยู่เก้ากล่องเล็ก นี่ครับผม กล่องเล็กๆแบบนี้นะครับตัวกล่องก็จะมีเป็นสติกเกอร์แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้เราสแกนนะผม ด้านข้างกล่องเนี่ยก็จะบอกเป็นอัตราที่จะออกนะครับหนึ่งต่อสิบสอง หนึ่งต่อเก้า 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 อันนี้คือน่าลุ้นผมไม่แน่ใจว่าทุกกล่องจะมีหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นหนึ่งต่อสิบสอง นะผมแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นหนึ่งต่อสามสิบหกคือนี่จะเป็นตัว secret นะครับ รูปร่างกล่องนะครับ นี่ ตัว figure นะผมที่อยู่ด้านในเนี่ยมันเป็น ขยับได้นะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจจะประกอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะดู มากล่องนี้เอาเป็นกล่องแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว กล่องสุ่ม Kamen Rider นะครับผม เป็นซีรีส์แรกนะครับกล่องสุ่มตัวนี้ มาครับผมแกะกันเลยครับ แกะ โอเคตัวนี้จะเป็นกาวนะครับ มาแกะแบบนี้เลย ด้านในมีอะไรบ้างนะครับผม จะเป็นถุงนี่ครับเป็นตัว figure ให้เราประกอบนะครับผมแล้วก็มาลุ้น ตัวการ์ดกันครับ อันนี้ เป็นเสมือน อ๋ออันนี้จะเป็นคู่มือนะผม การประกอบนะครับต่างๆนี่ครับก็จะเป็นการประกอบ หนึ่งคู่มือนี่คือมาแบบทุกตัวเลยนะผม นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นการประกอบในส่วนของตัวลำตัวนะครับ มีข้อต่อมีจอยต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็น part อาวุธอะไรนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะบอกวิธีการประกอบตัวหน้ากากนะครับผมของแต่ละมาสไรเดอร์นะครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะผมที่ผมได้ไป อันนี้จะเป็นฐานนะครับ ตัวฐานก็ ไม่ได้เขียนอะไรแต่ว่าเขียนตัวนี้ว่าเป็น บล็อก key นะครับผมบล็อก key นี่มีฐานมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ การ์ดให้มาหรือเปล่านะครับ นี่ได้เป็นตัว กิกกี้นะครับผมตัวกิกกี้ ก็มี คิว อาร์ code ให้สแกนแบบนี้นะครับ ตัวแรกก็กิกกี้มาแล้วนะมา มาประกอบเจ้าตัวกิกกี้กันดีกว่าครับ ตัวแรกที่เราได้มา นี่ครับผม พอเราแกะออกมานะครับ ก็ชิ้นส่วนต่างๆนี่จะแยกแบบ ชัดเจน เดี๋ยวเรามาประกอบส่วนหัวก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตดูคู่มือแป๊บนึงครับผมว่า ใส่อะไรบ้างนี่ครับตัวกิกกี้ตัวนี้ ก็จะมีตัวหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วน โอเคนะผม ชิ้นส่วนตรงนี้ นำมาเสียบ เสียบเสียบเข้าไปแล้วก็ด้านหลังนะครับผม เสียบเข้าไปเลย โอเคครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ มาหัวกิกกี้นะครับ ตัวกิกกี้นี่มีอาวุธให้หรือเปล่านะครับผม ให้นี่ครับเป็นดาบผมเรียกได้ว่า มีดหมอนะครับผมเนี่ยเป็นมีดหมอแถมให้ มาประกอบ ส่วนของลำตัวนะครับ มาเริ่มกันที่ เท้าก่อนแล้วกันครับ น่าจะง่ายดีตรงนี้ผม ต่อเข้าไปเลย นี่แบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นส่วน มันเหมือนให้เลือกสองชิ้นนะครับ นี่ ให้เลือกสองแบบนะครับ อันนี้จะเป็น แขน แบบที่หนึ่ง นี่ครับ มันไม่ใช่สองแบบนะมันจะเป็นสองฝั่งนะครับผม ก็มาประกอบฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้จะเป็นขาฝั่ง ขวานะฝั่งซ้ายนะครับ มา เราจะมาต่อฝั่งขวาต่อครับ นี่ก็ใส่เท้าไปเลย นี่ โอเคครับผม นี่ครับแล้วก็นำตัวขานะครับ มาใส่กับตัวนี้ ประกอบเข้าไปเลยครับ นี่ นี่ครับผม ได้แบบตัวโครงด้านในมาแล้วนะผมแล้วก็แขนนะครับเราจะมาทำแขนกันก่อน แขนแขนแขน นี่ครับแขนก็ นี่ทำอีกชิ้นนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าผมประกอบผิดนะครับสรุปแล้วตัวแขนนะผมมันสามารถหมุนได้นะครับนี่เราหมุนได้เลยผมก็ พอเราหมุนได้แล้วก็นำมาติดได้เลยครับ โอเคครับผมนี่ครับเรียบร้อยนะผมแล้วก็มันจะมีเกาะมาให้แล้วก็นำเกาะเข้าไปใส่เลยครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแขนขาต่างๆก็เอามือใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับผม ถัดมาก็ นี่แล้วก็เสียบลำตัวเข้าไปครับผม โอเคนี่ครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ ใส่ หัวนะผมเข้าไปเลยครับ นี่ มันจะมีอันนี้ชิ้นนี้นะผมใส่ไป น่าจะอยู่ด้านหน้าผมใส่ผิดหรือเปล่านะผม แป๊บหนึ่งครับเหมือนจะใส่ผิดครับ โอเคต้อง เปลี่ยนนะผมอันนี้ไปอยู่มาอยู่ทางด้านหน้านะครับผมนี่ครับหมุนมาแบบนี้ ต่อเข้าไปเหมือนเดิมโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับกับตัวกิกกี้นะครับผมตัวกิกกี้ตัวนี้ ก็ ถือได้ว่าตัวเล็กน่ารักดีนะผมอาวุธถือได้หรือเปล่านะครับนี่ผมก็ถือมีดหมอ ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเรามีฐานที่ให้มาใช่ไหมครับก็นำไปยื่น ในฐานได้เหมือนกันนะครับผม นี่ ก็จะยืนในลักษณะนี้เดี๋ยวจะวัดขนาดตัว figure ให้ดูนะครับ ตัว figure ผมถ้ารวมฐานเนี่ยจะมีขนาดนะผมความสูงอยู่ที่ แปดจุดเก้า เซนนะผมถือได้ว่าก็ใหญ่เหมือนกันผมแล้วก็ดูน่าเก็บนะครับน่ารักรายละเอียด detail ถือว่าให้มาดีเลยนะผม นี่ครับ จุดขยับต่างๆเนี่ยสามารถขยับได้หมดครับหัวนี่ครับบิดได้หมดแขนนะผม หมุนนี่ครับหมุนไปด้านหน้าด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะผมข้อทรงข้อศอกก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะผมขยับได้หมด ตัวของเข็มขัดนี่ ก็ขยับได้เช่นกันนะผม หน้าอกนะครับก็ขยับได้นะครับผม เอวขยับได้เช่นกันนะครับ ส่วนขาหัวเข่าขยับได้นะครับ ถือได้ว่าโอ้โหได้โคตรเยอะนะผมนี่ครับ ลงมาต่ำๆแบบนี้ได้เลย เท้าก็สามารถหมุนจัดท่าจัดทางได้ตามที่เราต้องการเลยนะผม โอเคก็ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับสำหรับตัวกิกกี้นะผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องที่สองกันต่อนะครับสำหรับตัวกล่องที่สองมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับนะครับผมกล่องที่สองนี่เอากล่องนี้เลยแล้วกันครับกล่องที่สอง กล่องที่สอง สิ่งที่เราจะได้ขอดู การ์ดแล้วกันครับนี่ครับเราได้เป็นตัว KUUGA นะครับผมนี่การ์ดแบบนี้ มีเหมือนเดิมผมมีฐานมาให้แต่ว่ากล่องเนี่ยพิเศษนิดนึงผม มีตัวกันชื้นมานะครับผม กล่องก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับแล้วก็คู่มือการประกอบ ก็เหมือนกันนะครับผมคู่มือการประกอบ นี่ แบบนี้เลย โอเคครับมาประกอบKUUGA กันครับ แกะออกมาก่อนครับผมKUUGA นี่เดี๋ยวเรามาประกอบส่วนหัวกันก่อนนะผมสีทองนะผมตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็นำ ส่วนนี้มาประกบนะครับ นี่ครับผม มา แล้วก็ชิ้นนี้ผม เข้าไปใส่แบบนี้นี่ ตัวหน้ากากนะครับผม ก็นำไปเสียบเลยครับ นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับผม รายละเอียดหัวคือแบบรายละเอียดดีนะครับ มาหัวเสร็จเราจะมาทำ ลำตัวกันต่อนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมขาก็ใส่ส่วนไหนก็ได้นะครับ ติดแบบนี้เข้าไปครับผม นี่อันนี้จะเป็นฝั่งขวานะครับฝั่งซ้าย โอเคผมเรียบร้อยแล้วก็นำมาติด เดี๋ยวขออนุญาตเอาแบบ ส่วนอื่นก่อนแล้วกันครับ นี่นี่จะเป็นหัวไหล่นะครับผม มืออยู่ไหนเอ่ยมือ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  ข้อมือนี่ครับตัวนี้เป็นสีแดงครับผม นี่ครับเรียบร้อยนะครับเราจะมา ทำ ส่วนของเกราะกันนะครับ เสียบ นี่เกาะหลังครับ มานี้จะเป็นบริเวณตรงนี้ นี่ อันนี้หัวไหล่นะครับผมจะติด นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะผมแล้วก็นำ เข้าไปติด ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ มาใส่ ตัวเข็มขัด นี่ แล้วก็นำไป ต่อได้เลยครับ แบบนี้นะผมเรียบร้อยแล้วก็ถัดมานะผมเราจะมาใส่ ตัวของ ปลอกแขนแบบนี้ครับ นี่ ใส่ปลอกแขนเข้าไปครับนี่ อีกข้างหนึ่งครับผม นี่ผมเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาใส่มือนะครับ เข้าไปสองข้างเลยครับ ขั้นตอนถัดมาใช่ไหมครับนี่ครับผม ก็ใส่ตัวของขาเข้าไปเลยนี่ครับ สองข้างแบบนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะผมนี่ครับสีทองทองที่ให้แบบนี้มันจะเป็นหัวเข่าครับผม ก็ใส่เข้าไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผมนี่ใส่หัวลงไปครับ นี่เรียบร้อยครับผมเราได้ตัวมาสไรเดอร์ KUUGA นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็นำไปวาง บนฐานแบบนี้ได้เลยครับ นี่ก็จะแบบ ยืนเท่ๆแบบนี้ส่วนตัว KUUGA อ่าไม่ได้มี อาวุธมาให้นะครับผม โอเคผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวคลิปนี้เป็นคลิปแรกเรียกได้ว่า อี พี แรกแล้วกันเนี่ยเราจะมาต่อใน อี พี ที่สองกันนะครับจะต่ออีกสองกล่องนะผมไว้ติดตามในคลิปหน้าก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมถือได้ว่าตัวนี้ ดูเท่ดูดีกันเลยนะผมถ้าเราจะจัดท่าจัดทางเหมือนใน เอาแบบ โปสการ์ดแล้วกันครับนี่ ท่าแบบ นี่ครับ ยืน เท่ๆแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng toy เดี๋ยวไว้ต่อใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จากกันไปกับตัวกิกกี้นะครับผมกับตัว KUUGA นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าเราไปเจอกันครับ สวัสดีครับ